สวัสดีครับ มีคนถามไถ่มามากเหลือเกินนะครับ เกี่ยวกับการนำภาพมาตัดสติกเกอร์นะครับ นำภาพ ออกแบบในคอมและนำมาตัดสติกเกอร์ด้วยคอมนะครับ ก็วันนี้ผมจะได้นำเสนอนะครับ อันดับแรกขอทำความเข้าใจเกี่ยวกับภาพก่อนนะครับ ภาพที่มีอยู่ใน ทั่วไปนะครับ มีอยู่2ประเภทนะครับ ก็คือแบบ ภาพแบบนี้เขาเรียกว่าภาพเวกเตอร์นะครับเวกเตอร์ กับอีกส่วนหนึ่งที่เป็นภาพถ่ายทั้งหลายนะครับเขาเรียกว่า bitmap นะครับ bitmap ภาพที่เป็น bitmap นี้ จะไม่สามารถที่นำมาตัดได้นะครับ ถ้าจะตัดได้ต้องแปลงมาเป็น ภาพเวกเตอร์ก่อนนะครับ ภาพ bitmap ที่จะมีตระกูล JPEG PNG อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนภาพ เวกเตอร์นี้ตระกูลของมันก็จะเป็น ตระกูล WMF นะครับ WMF ส่วนมากจะเป็นอย่างนี้นะครับ เอาละครับเรามาเริ่มตัดนะครับ โดยผมจะเอาภาพจาก WMF นะครับ ภาพเวกเตอร์นะครับ เอามาตัดก่อนนะครับ ก่อนอื่นเราไปเปิดที่ โปรแกรม CorelDRAW เลยนะครับ เปิดโปรแกรม CorelDRAW ครับ ของผมจะเป็น CorelDRAW 12 ท่านจะเป็น 10 11 12 13 หรือถึง 16 ก็ยังได้ครับ เหมือนกันครับ คล้ายๆกัน ไม่มีอะไรมาก อันนี้คือหน้าตา CorelDRAW ผมคงไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าผมสอน คราวที่แล้วแล้วนะครับ ลงใน YouTube ตั้งนานนะการตัดสติกเกอร์ด้วยคอมนะครับ เปลี่ยน Unix ตัวนี้ท่านจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ท่าน ส่วนมากที่มาดู การสอนครั้งนี้ก็คงจะเป็น นักตัดสติกเกอร์ด้วยคอมนะครับ ก็คงจะชำนาญแล้วเอาครับ เรานำภาพเวกเตอร์มาเลยนะครับ ไปที่ไฟล์ Import นะครับ เลือกภาพ ที่จะนำ มาตัดสติกเกอร์นะครับ ที่เป็นภาพเวกเตอร์นะครับ แบบนี้นะครับ ดูด้านข้างวิวนี่นะครับ เช็ค Preview ดู นะครับ ก็จะเป็นรูปต่างๆ เหล่านี้สามารถนำมาตัดได้นะครับ นะครับ คราวนี้ผมจะเอาโฟลเดอร์อันนี้ก็แล้วกันนะครับ ที่จะนำมาตัดเป็นสติกเกอร์ ผมก็ Import มาเลยนะครับ Import มาลงแล้วนะครับ ภาพเวกเตอร์จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็มันสามารถที่แตกกรุ๊ป แตกย่อยได้นะครับ แต่เรายังไม่ต้องแตกนะครับ ตรงนี้นะครับ อันดับแรกเราจะต้องทำให้มันเป็นลายเส้นก่อน คลิกตรงนี้นะครับ คลิก ลายเส้นที่ผมสอนคราวที่แล้วในตัวหนังสือนะครับ เราคลิกตรงนี้นะครับ ที่ลูกศรชนกัน เสร็จแล้วก็คลิกกากบาท จะสังเกตว่ามันหายแทบจะหายไปหมดนั่นคือเส้นมันเป็นสีขาวครับซึ่งเรามองไม่เห็น เราไปทำเส้นให้เป็นสีดำก่อนนะครับ มาที่สีนะครับ คลิกเมาส์ขวานะครับเส้นก็จะออกมานะครับ หลังจากเส้นออกมาแล้วอันนี้มันเป็นกรุ๊ปเดียวกันครับกรุ๊ปหมดเลยเห็นไหมครับ เราทำการแตกกรุ๊ปก่อนนะครับ แตกกรุ๊ป ครับพอแตกกรุ๊ปแล้วเดี๋ยวนี้มันแตกกรุ๊ปแยกกันหมดแล้วครับเราคลิกข้างนอกหนึ่งที พอคลิกข้างนอกหนึ่งทีจะสังเกตเห็นว่า เส้นมันมากมายเหลือเกินนะครับเส้นมันมากมายเหลือเกิน ผมจะทำการ ครอบทั้งหมดก่อนนะครับเราใส่สีก่อนนะครับคลิก เมาส์ซ้ายที่สีเหลืองครับคลิกเมาส์ซ้ายที่สีเหลือง นะครับ ก็ แล้วก็คลิกข้างนอกหนึ่งที ตอนนี้เราแยกเส้นออกก่อนนะครับแยกเส้นออกก่อน ผมจะแยกเส้นที่เพราะว่าถ้าเราตัดเนี่ยทุกเส้นตรงนี้มันจะตัดบางเส้นก็จะซ้ำกันอยู่มากมายเหลือเกินนะครับ เราจะต้องใจเย็นๆในการ ตกแต่งนะครับ อันดับแรกผมจะเอาเส้นนี้ออกก่อนเส้นที่ไม่จำเป็นไม่ต้องการ นะครับ เราก็ทำการ delete อย่างเส้นตรงนี้นะครับ เส้นผมจะเส้นรอบข้างในนี้ออกก็กด delete คลิกแล้วกด delete ให้เหลือเส้นเดียวนะครับอย่างนี้นะครับ ถ้าเราใส่อย่างนี้แล้วเราก็ คลิกดูนะครับอันนี้ ถ้าเราเติมสีเข้าไปได้ไหมถ้าไม่ได้อย่างนี้แสดงว่ามีหลายเส้นนะครับ เราก็ ดึงออกมาแล้วก็ delete ทิ้ง ลองดูนะครับตรวจสอบเติมสีได้ไหมถ้าได้นี่แสดงมีเส้นเดียวนะครับ ถ้าไม่ได้แสดงมีหลายเส้นนะครับนี่เส้นเดียวนะครับ ถ้าไม่ได้แสดงมีหลายเส้นนี้กลับไปก่อนอันนี้นะครับผมก็จะคลิกดู ดึงออกมา delete ทิ้ง นะฮะ อันนี้มีเส้นเดียวนะครับเส้นเดียวนะครับ พอเราอย่างนี้แล้วนะครับ ส่วนที่ เราจะดึงออกไปนะครับอย่างนี้นะครับ นี่มีหลายเส้นเราก็จะดึงออกไป ดึงออกไปเส้นนี้ไม่ต้องการนะถ้าเราตัดนี่เส้นมันจะละเอียดมีหลายเส้นมาก เส้นนี้ผมจะตัดออกไป จะเอาเส้นข้างในออกนะครับก็กดแล้วก็ delete ทิ้ง เราต้องรู้ด้วยนะครับว่าเราจะทำยังไงนะครับ ส่วนที่เราจะตัดออกให้เป็นสีขาว ตรงนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์ที่เราจะดึงออก ส่วนที่ เราจะตัดผมจะให้เป็นสี ดำอย่างนี้นะครับ ให้คงอยู่นะครับสีดำอย่างนี้นะครับอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมขอย้อนคืนก่อนเพราะว่าเราต้องแต่งก่อนนะครับ เส้นตรงนี้ เอาเส้นตรงนี้ออก เราต้อง จินตนาการด้วยนะครับว่าจะเอาเส้นตรงไหนออก ผมจะเอาเส้นนี้ออกไปเลย นะครับ อย่างนี้นะครับ แล้วตรงนี้ก็จะเป็น สีดำอย่างนี้นี่มีหลายเส้นนะคลิกสีแล้วไม่ออกแสดงมีหลายเส้นเรา delete ทิ้งนะครับ ลองเติมสีลงไปถ้าเติมได้แสดงมีเส้นเดียวนะครับ เราจินตนาการก่อนนะครับอันนี้ก็จะให้เป็นสีขาวเป็นสีขาวนี่หมายถึงว่าเราเอาสติกเกอร์ออกนะครับ ตรงนี้เป็นสีขาวสติกเกอร์ออกนะครับ เราก็จะได้ส่วนตรงนี้ ลองใส่สีดูสิ มันใส่ไม่ได้แสดงมีหลายเส้นเราดึงออกครับ คลิกดูใส่สีได้ไหมใส่ได้แสดงมีเส้นเดียวอันนี้แหละครับ ใส่สีได้ไหม ไม่ได้แสดงมีหลายเส้นเราดึงออกนะครับคลิกใหม่ ใส่สีดูนะครับเอาละครับ คราวนี้ชิ้นแรก ตรงนี้นะครับตรงชิ้นใหญ่ๆนี่ใส่สีดูครับอันนี้คือตัวสติกเกอร์ที่เราจะตัด มันก็จะออกมาลักษณะนี้นะตัวสติกเกอร์คือสีน้ำเงินที่เราอยู่นะครับ เช่นเดียวกันเราไปทำตัวนี้ต่อนะครับวันนี้ต่อ ผมก็จะคลิก เส้นขอบในนะครับ delete ทิ้งนะครับเราต้องใช้ จินตนาการด้วยนะครับว่าเราจะตัดเส้นไหนนะครับอย่างนี้นะครับ ผมจะคลิกตรงนี้เติมสีดูไม่ได้นะครับไม่ได้แสดงว่ามีหลายชิ้นดึงออกมา delete ทิ้ง คลิกเติมดู ได้แล้วนะครับ อันนี้อีกเหมือนกันเติมไม่ได้ไม่ได้ดึงออกมาครับ delete ทิ้ง คลิก ได้แล้วนะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ delete ทิ้งคลิกดูเติมสีดูได้แล้วนะครับ จากนั้น ถ้าเราตัด ตรงนี้ต้องเป็นสีขาวนะครับต้องเป็นสีขาว อันนี้ต้องเป็นสีขาวสีขาวนี่หมายถึงว่า ตัดเอาสติกเกอร์ออกนะครับ แล้วก็เหลือคงอยู่สติกเกอร์ ตรงนี้ลองเติมดูนะครับขาวนะครับ ส่วนตรงนี้ลองเติมสีดำได้ไหมไม่ได้แสดงมี2ชิ้นเราดึงออกมาครับ delete ทิ้งคลิกใหม่ เติมสีใหม่ได้แล้วนะครับตรงนี้ คลิกแล้วเติมสีนะครับส่วนที่ เราจะตัดสติกเกอร์สติกเกอร์ก็จะออกมาในรูปลักษณะนี้นะครับ สติกเกอร์ของเราที่ตัดออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้เราออกแบบก่อนนะครับตรงชิ้นนี้ก็เหมือนกัน นะครับ ตรงชิ้นนี้ก็ คลิกตรงนี้ไม่ต้องการตัดออกไป ตรงนี้นะครับ เราไล่ข้างบนดีกว่าตรงนี้เหรอครับผม อันนี้เอาละครับ เราก็ ส่วนนี้ก็จะเป็นส่วนสีขาว ครับ คลิก เมาส์ซ้ายไปตรงนี้ไม่ต้องการครับมันละเอียดเกินไปอันนี้เราไม่ต้องการ ถ้าตัดแล้วมันจะทำให้เครื่องยุ่งมาก นะครับ ตรงนี้ก็ไม่ต้องการครับเอาออกไปเลยกดแล้วก็ delete ออกไปอันนี้เอาเหลือแต่วง เอาวงข้างนอกนะครับวงข้างในเราเติมสีลงไปสีขาวนะครับ เราก็แต่งอย่างเงี้ยนะครับแต่งเงี้ย ตรงนี้เส้นนี้มันจะซ้ำกับเส้นนี้มันจะละเอียดไปผมก็จะเอาเส้นตรงนี้ออกครับ ส่วนนี้ก็เส้นข้างใน เอาออกครับให้เหลือแต่ตรงนี้ ตรงนี้ลองดูนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีขาว สีขาวนี่มาถึงตัดสติ๊กเกอร์ออกเราเติมสีตรงนี้ได้ไหมลองดูนะครับ เติมได้ไหมไม่ได้ไม่ได้แสดงมีซ้อนดึงออกมาทิ้ง นะครับคลิกอันนี้ต้องเป็นสีสติ๊กเกอร์นะครับนี่เป็นสีสติ๊กเกอร์ ลงสีได้ไหมไม่ได้ดึงออกมา delete ทิ้งนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ก็เหมือนกันใส่สีดูซิไม่ได้ไม่ได้แสดงซ้อนหลายอัน คลิก delete ทิ้งเติมสีลงไป อันนี้เหมือนกันลองดูนะครับอันนี้เติมได้ อันตรงนี้ เติมได้ไหมไม่ได้นะครับไม่ได้ดึงออกมา delete ทิ้ง เติมลงไป ได้แล้วนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดึงออกมาครับออกมาแล้วกดปุ่ม delete ทิ้งคลิกไป อย่างนี้นะครับ ลองคลิกส่วนตัวใหญ่ๆนี้เอาแล้วครับ ภาพที่เราตัดสติกเกอร์มาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ คราวนี้พอได้แบบนี้เรารวมกรุ๊ปเลยครับ ครอบทั้งหมดนะครับแล้วก็กรุ๊ปตัวนี้นะครับ กรุ๊ป จากกรุ๊ปเราก็ ไปทำการ ทำเป็นลายเส้นตรงนี้ครับ ปั๊บเอาละครับจากนั้นก็ ทำเจาะตรงกลางให้เป็นลายเส้นเสีย เอาละครับเท่านี้เราก็สามารถเอาตัวนี้นะครับไปตัดสติกเกอร์ด้วยคอมได้ ซึ่งคำสั่งในการตัดสติกเกอร์ผมเคยสอนแล้วนะครับก็คงจะไม่สอนนี้ต่อไป ซึ่งท่านสามารถนำภาพนี้ เซฟหรือว่านำไปตัดสติกเกอร์ครั้งต่อไปนะครับเป็นกรอบได้ อันนี้ก็จะทำการ Copy นะครับ ก็ดึงมาแล้วคลิกเมาส์ขวา Copy นะครับ Select กลับด้านได้ โอเคนะครับอย่างนี้นะครับเราก็สามารถทำกรอบได้ ครับ ท่าน วิธีการเหล่านี้ก็คงจะเรียนรู้แล้วนะครับอย่างนี้ครับ ก็ทำกรอบ เป็นแต่งกรอบได้สำหรับภาพนี้นะครับ ลองมาทำดูนะครับ ทำดูนะครับ วิธีการแต่งกรอบอะไรผมคงไม่ได้สอนแต่วันนี้ผมจะสอนว่าการนำภาพมาแต่ง เป็นเวกเตอร์ได้ยังไงแล้วก็สามารถสั่งตัดสติกเกอร์ได้นะครับภาพนี้นะครับ อันนี้คือวิธีการนำภาพ มาทำเป็นเส้นลายเส้นเพื่อตัดสติกเกอร์ด้วยคอมนะครับ วันนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับมีปัญหาอะไรสงสัยก็ ติดต่อและสอบถามมาได้นะครับ สวัสดีครับ